เฮ้ยกูโดนอีกแล้วมั้ง
สวย พี่พีซีอย่าเขาลึกอย่าเขาลึกอย่าเขาลึก
ใจร้อน
ป๊อปสู้เขา
จับไว้จับไว้จับไว้คนละตัว
มันเดินมาถามกูว่ากูใส่หน้ากากอะไรมึงว่ามันมันบื้อปะ
น้องมันไม่ได้บื้อ
ถูกถูกถูกเป็นไงไม่มีใครเข้าข้างว้าย
พี่พีซีไปไหนอะ
นี่มันคนที่มันเอ๋อเข้าตู้ป่ะเนี่ยคนนี้เนี่ย
พี่พีซี
เข้าทุกรอบครับ
พี่พีซี
เข้าทุกรอบ ชุดโคตรเท่
อ่ะ เนี่ยเนี่ย
ระวังโดนชิงสุด
ใจเย็นเด้อ
ไม่ใช่เหรอ
อยู่ไหนพี่
นี่มีชุดเบสบอลครบชุด ขาดไม้เบสอ่ะ
โอ้
ไม้
เบสไปไหนเนาะ มันเบสมันไปใส่วะ
ไม้เบสไปไหน
เล่นตัวเองเล่นตัวเองเจ็บน้อยสุด
พี่เสือมีคนบอกว่าพี่เคยมืออาวุธหายอ่ะโคตรบื้อเขาบอก
ใช่ไง แล้วแล้วก็หยิบหยิบบัตรประกันผิดหยิบบูปิ้นด้วยอย่างไงสองรอบไอ้ไม้เบสอันเนี้ยมันไม่อยากอยู่กับกูแล้วแหละ
ดีดีจริงๆดีจริงพี่ดีดี ทำดีอยู่พี่ ทำทำไมพี่
ตำรวจไม่พอดิตอนนั้นน่ะ
อ๋อ
ไปแบบไปแบบ เหมือเค้กอะร้านเค้กอะตั้งแต่ร้านเค้ก
ใช่อ่ะพี่มี story แบบตำรวจไม่พอ
ไม่ใช่ไม่ใช่จกปูนไม่ได้
อ๋อ ก็เลยไปมือ เยี่ยม เยี่ยมกูด
ทำไมมันไม่มีตำรวจให้จกปูนเลยอะ
ลิ้นเหลวตึงจัด ThongSuk ไม่ไหว
โอ้แต่เมื่อวานแม่ง โดนไล่ตลอดเลย
ลาวลานแอบอยู่หลังรถใช้อีโมดอยู่
สีแดงเยอะเอาสีแดง
โย
สีแดงเยอะจริงข้างนอกก่อนเลย
เขียวเยอะเขียวเยอะ
เขียวเยอะเขียวเยอะมากเขียวกลืน ดำก็กลืนกลืนน้ำลายอ่ะดำอ่ะ
ดำโดนแน่
มันก็รู้อยู่ใช่ปะล่ะ
รู้อยู่บูไทย เฮ้ยปีศาจหมูอยู่ในวงแค่นั้นแหละ
ปีศาจหมูเขาจ้องจะเซ็ตหย่อแล้ว
อะไรคือปีศาจหมูอะพี่
คนดังเราไม่รู้จักหรอกปีศาจหมูอะ
มีใครเล่นป่ามั้งวะเนี่ยตีเรานี่ใครวะเนี่ยบัวใช่ปะ
ใช่ใช่
ไอไอเวอร์อยู่อะเด้ไอเวอร์ไม่แทงอะเด้สีแดง
ไม่เกี่ยว
ขนาดอุ้มยังทิ้งเขาเลย
เว้ย ใช่เหรอ
เฮียไปแล้ววะไงดีเรา
ความลับจากการเกิดอุ้มเอ๋อ
ผมไม่ได้ทิ้งผมทำเต็มที่แล้วพี่ไปดูผมขับสิ ผมไม่ได้ทิ้งจริงๆผมขับเต็มที่แล้ววันนั้นอ่ะ
เฮ้ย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 หูเลี้ยวมา
น้ำเงินมาเพิ่มนั้นอ่ะ ใช่ป่าวะ
โอ้ยน้ำเงินลืมล่ำอ่ะพี่เกือบครบแก๊ง
น้ำเงินน้ำเงินน่าจะเยอะ
เยอะขนาดนั้นเลย
เยอะวันนี้น่าจะเยอะหมดแหละมันปิดเมืองวันนี้
อ๋อ
ส้มมาหนึ่ง
ส้มหนึ่ง เขียวจะเข้าเขียวจะเข้าเขียวจะเข้าไปไปไป
เขียวเข้าแล้วเขียวเข้าแล้วเฮ้ย
มีให้ปีศาจ
ระวังเนินระวังเนินจากไอ้นี่นะเนินจากข้างหลังตีลงมานะ
เลยกันเลยเก็บจริงกันเลย กันเลยเก็บจริงกันเลย
อย่าแตกอย่าแตกอย่ากระจายฮัลโหล
เดินนะเว้ย
เรากระจาย
เฮ้ยระวังเดินเขาเขาเขาเล่นเหมือนเราที่เมื่อก่อนนะเว้ย
ไปดิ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  เข้าเข้าเข้า
เอ้ยแดงเข้าแดงเข้าน้อง เส้นน้อง เอ้ยแดงเข้านะสีดำทองสูงดูดีๆนะแดงเข้าแล้วนะ เส้นพี่ให้
ไม่มีไม่มีเพื่อนหลุดปิดเลยปิดเลย
พี่นะ ถีบเลยถีบเลยน้องถีบเลย
ทำหนู
ถีบเลยถีบเลย
ดำดำมารวมรวมนี่ก่อน
ดำมารวมนี่ก่อนเฮ้ย
แดงเยอะแดงเยอะ
มันเล่นอย่าเล่นสุดเกินถอยมาก่อนถอยมาก่อน
แก๊งนี้ก่อน
ลงมาลงมา
ลงถอยมาก่อนดำอ่ะเอาลุงกลับมาดิ
น้ำเงินมา
เด้งศพหน่อยฮัลโหล
น้ำเงินมาลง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 
พี่ตายพี่ตายพี่ตายเนื้อเนื้อพี่ตาย
อย่าเพิ่งแยก
ไอ้พี่ตายพี่ตายพี่ตาย
สวยนักรัก
มีโซนก่อนโซนก่อนโซนโซนให้หน่อย
เอาขบูกันอยู่เอามีเหลืองเข้าไปช่วยด้วยได้อยู่
กลับมาก่อน
ไม่ไม่เล่นสุดดิไม่เล่นสุดใจเย็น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 หน่อยเฮ้ยเนิน
ใจเย็นใจเย็น
ไม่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  มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เฮียตกก็ได้มา
ไม้เกิดไม้เกิด
ไม่มึงขึ้นไปดันดันขึ้นไปเล่นเนินเลยดันขึ้นไปเล่นเนินเลยทองสุกอ่ะทองสุกดันขึ้นมาเล่นเนินเลย
ดันนะดันนะ
เฮ้ยกลับมากลับมารวม
กินเนินทั้งหมดอ่ะ
รวมก่อน
แมคคานิกถอยก่อน
ไอ้พี่พีซี
ถอยก่อนถอยมานี่ถอยมานี่
มาตีกันมา
ตายตายไม่น่ารักเลย
คุณโดนสถานะอะไรวะเนี่ย ขวานอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นThongSuk ใจเย็นโซนไว้โซนไว้โซนไว้เราไหวมีมีเหลืองอยู่ข้างบนนะ
ผมกินข้าวเฉยเลยผมกินข้าวเฉยเลยพี่
อร่อยมาอร่อยมาเส้น
อร่อยจ้าอร่อยจ้า
ขวานขวานสามนะขวานสามนะโดนสตันนะขวานสามนะขวานสาม
อุ้ยเย้เย้
ใจเย็นใจเย็นลุงใจเย็น
ช่วยหน่อยได้ไหม
โอ้
เพื่อนด้วยเอาเพื่อนด้วย
ผมพูดพูดเป็นตัวชุบน่ะลูก
ปิดยากลุงไม่อย่าฝืนอย่าฝืนอย่าโดนเพื่อน
ยืนไว้ยืนไว้ยืนไว้เลยน้ำมี
เนอเนอน้อง
อาอาชุบหน่อยได้ไหม
โซล่าทำอะไรข้างบนนี้
น้ำเงินรีเยอะนะเว้ยดำดูดีนะเว้ย
อุ้ยชิบหาย
อย่าปีนกล่องครับ
โทษครับโทษ กำลังสไลด์ครับโทษครับกำลังสไลด์ครับ
โอ้ยเฮ้ยน้ำเงินรีหมดเลยแม่ง
ข้างล่างเยอะข้างล่างเขารี
ข้างล่างมันรีหมดเลย
หน้าจุ่มเลยหน้าจุ่มหน้าจุ่มเดิมเลย
ข้างล่างรีหมดเลย ตีไปพี่ตีตีแล้วมาผมดักให้
มองไม่เห็นอ่ะ
เพลงจะหมด
อย่าดื้อดิ
บูทผมบูทผมบูทผม
เฮ้ยมานี่ลุงลุงมานี่เชื่อผมเชื่อผม
ตาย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 
ไม่เหนื่อยกับโซล่าว่ะ
ข้างล่างเต็มนะ
อ่าดูละน้ำเงินรี
ไม่เราต้องหาพี่โจพี่โจอยู่ไหนไม่รู้เนี่ย
ทีนึงพี่ป๊อป
โอ้ยเฮียตายอยู่ตรงนู้นไปเล่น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 
พี่ไปไปเล่นสีดำสองคนดิ เล่นสีดำให้หน่อยดิสองคน
เอาล้างดิเอาล้างก่อนบ้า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 
มามาเล่นข้างล่าง
พี่พีแข่งไว้
เอาให้ตายดิ
เฮ้ยมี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 คนอยู่ข้างนอกด้วยอ่ะมีคนอยู่
เฮ้ยดำโดนเฮ้ยลุงเพื่อนโดน
วันนี้ก่อนมาเล่นฝั่งนี้
กลับมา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 พี่แดนพี่คิดกลับมากลับมานี่กลับมานี่กลับมานี่
อย่าเล่นซูด
กลับมานี่
น้องใจเย็น
พี่แดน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 
นอนเหงาอ่ะ
อุ้ยโห โซไว้โซไว้โซไว้พี่โจอยู่ไหนอ่ะเอาพี่โจมาดิ
นี่นี่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ยเหลือรอรอให้เหลือสีฟ้าเลยเรามาลง ครบปะครบปะเจสันอยู่ปะ ก็เจสันอยู่ไหน
โซลามันเกิดขึ้นมาอีกแล้ว
เอ้า โอเค เอาตรงไหนดี
น้ำเงินเยอะมันกินน้ำเงินก่อนกินน้ำเงินก่อนกินน้ำเงินก่อน
ไปไป
เดี๋ยวดักบนให้เดี๋ยวดักบนให้
จะได้แข็งแข็งไง
จริงจริงจริง
อย่าเข้าสุดนะอย่าเข้าสุดนะThongSuk รอโดนเป็นตรงกลางนะ
พี่ถอยมาเล่นข้างบนได้ไหม
เหงาเหงาเลยตรงนี้ สีแดงเหลือคนเดียวสีแดงเหลือคน
ตามไปตามไป แน่นอนลีแน่นอน
ไม่มึงมึงกินน้ำเงินให้หมดดิปิดน้ำเงินให้หมดก่อนดิ โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยดูดิเฮียเฮ้ยช่วยด้วยมีคนจะรอด
หมดยัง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 
โอ้โหโอ้โห
ม่วงมานะม่วงมานะดามเตนนะเฮ้ยเลือกข้างบนหน่อยเลือกข้างบนหน่อยม่วงเข้ามึงเห็นเป้า พี่เจสันมาก่อนมาก่อนมากรุ๊ปก่อนมากรุ๊ปก่อน
เรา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 ไม่นี่
เออช่วยด้วยเจอพี่โด
ลึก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 ถอยมาถอยมา
ตายตายผมตายผมตายนะ
ถอยมาถอยมาอย่าไปวัด
โอ้โหไม่ได้ยินเพื่อนเลยหู หู หูไปไหน
สวยตั้งพอดี
อะไรเนี่ย
ดูพอดี
ขึ้นมาขึ้นมาใจเย็นอย่าเล่นสุดอย่าเล่นสุด
เฮ้ยน้อง
ตายตายใจเย็นโซนมาก่อน ม่วงเขาเพื่อนไปรีอ่ะ
เกิดเกิดตัวนึงนะเกิดตัวนึง
ใจเย็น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 
มานี่มานี่มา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 นี่
สวย
แมคคานิกมานี่แมคคานิกมานี่
น้ำเงินหมดยังอ่ะ
เฮ้ยน้ำเงินยังนี่นี่นี่เขาอยู่
ปิดน้ำเงินให้หมดก่อนเนี่ยรับปิดน้ำเงินเลยคนเดียวเนี่ย
ปิดยังไงดีนะ
ถีบแล้ว ขึ้นไปแล้วเพื่อนเดี๋ยวกูดักตัวเกินให้
ม่วงมา
ไม่เกิดหรอ
มีดปิดปิดปิดคอพานเนี่ย
หินนี้แม่งปิดไม่ได้
ต้องให้มีดถีบให้มีดถีบ
ไม่ตื่นไม่ตื่นไม่ทันไม่ทัน
เพื่อนเพื่อนเหมือนกันมั้ยนะ
อะไรนะพี่ เพื่อนเพื่อนขึ้นหมด
เราไปอยู่อะไรตรงนู้นกันวะน่ะ
เฮ้ยโทษเอ้า
เฮ้ยดำดำไปไหนหมดวะน่ะ โอ้โหไปนู่นหมดเลย
เพื่อนเราอยู่ไหน
เพื่อนเราอยู่เนินต่ำเนินตรงนู้นหมดเลย ใจเย็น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 หน่อยใจเย็นหน่อยของมันใช้เยอะใจเย็นหน่อย
ทีเดียว
เกินไปอ่ะพี่โจเกินไป
หมดแล้วใช่ป่ะตรงนี้ เฮ้ยเราโหแล้วเพื่อนหลุดโอ้อะไรวะเนี่ยเต็มไปหมดเลยโอ้
ช่วยไหม
ขึ้นขึ้นไปเล่นเนินบนขึ้นไปเล่นเนินบนขึ้นไปเล่นเนินบน ปิดน้ำเงินก่อนได้ปะ
เฮ้ยกูโดนอีกแล้วมั้ง
สวย พีพีซีอย่าเขาลึกอย่าเขาลึกอย่าเขาลึก
ใจร้อน
ป๊อปสู้เขา
จับไว้จับไว้จับไว้คนละตัว
เอ้ยแก้หน่อยแก้หน่อย
แก้เอ้ยเอ้ยหมูไม้หมูไม้หมูไม้ดิ
โอ้ไอ้เหี้ย รีเพื่อนก่อนมึงรีเพื่อนก่อน
ใจเย็นใจเย็นดิอย่าอย่าวัดสุดได้ป่าวว่าใครวะน่ะปากอะ
ชุบได้ไหมชุบพี่หน่อยชุบ
ไม่เอาไม่เอาไม่เล่นพอแล้วพี่เล่นพอแล้ว
ปล่อยศพ
เอ้ย เจพีบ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 ีดีเปล่าชุบพี่หน่อย
เอดีผมไม่มีนะ
เฮ้ยไปโซนนู้นโซนนู้น
น้ำเงินลุกน้ำเงินลุกน้ำเงินลุก
พี่เปียงมีเอดี
โอ้เลิกเล่นเลิกเล่นเลิกเล่นยังเกิดกันไม่หยุดเลิกเล่นเลิกเล่นเลิกเล่นแล้วเลิกเล่นแล้วไอ้เหี้ยเกิดกันไม่หยุดเลย
งั้นไปไปดีแล้วไปเล่นตรงต้นไม้อะมามาเล่นตรงม่วงก่อนมา ออกมาก่อน พี่วีซีตะโกนเรียกเพื่อนดีให้ออกมาก่อน
ออกมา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 
พี่หยองเด้งพี่หยองเด้งเผื่อโดนเราโอ้ไม่โดน
โดนโดนโดนพี่เจียวพี่เจียว
โดนแน่ม่วงอ่ะโดนแน่ไม่ต้องพูดหรอก
พี่เจียวฟื้นพี่เจียวฟื้นโดนโดนพี่ชัวร์ชุบโดนพี่ชัวร์
ได้ข่าวว่า
กลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อนเขาอยากรีกันนะปล่อยเขาเลยเขาอยากรีกันปล่อยเขาไปก่อน
ว่าว่า
โอ้ย
ดีแล้วหนึ่งอะ
เก็บแล้วต้องเก็บ
เฮียเฮียอุ้มหนูขึ้นไปข้างบนหน่อยได้ไหมอ่ะ
ไม่มีแล้วเหรอ
เฮ้ยต้องต้องกินน้ำเงินต้องกินน้ำเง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 ิน
อย่าอย่าเวอร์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 ไม่ต้องเวอร์เวอร์พอพอพอ
น้ำเงินเยอะจังเลยว่ะ
ไม่ไม่งั้นน้ำเงินมันเยอะนะเว้ย
มันต้องมาหาเราอยู่แล้ว ลุงเท่าไหร่อะลุง
ไม่น่าเด้งลงมาเลยพี่
สิบห้า
นั่งนั่งหนา
เกิดได้ไหม
ดันไว้แค่นั้นแหละ
เราเรานี้ไหมเราเราดึงเขาไปขวาไหมขวามันชุบง่ายปะเนี่ยไอ้เหี้ยไม่งั้นเขา refill อะ ถ้าเราดึง
จะเอาก็ต้องเนี่ยเดี๋ยวเขามา
ปล่อยเลยปล่อยเลย
กูเห็นเหรอเพื่อนไม่เห็นเลยนะ
หนึ่ง
อ้าวกูมุดยังไง
เคลียร์ให้หมดเลยอย่าให้กลับอย่าให้เขากลับอย่าให้เขากลับ
เดี๋ยวเพื่อนก่อน
ตายตายตายน้อง
สวยพี่สวยพี่
เหมือนกันเลย
แดงหมดเล่าเลยน้ำเงินเล่า
ไม่เห็นนะหนูไม่เห็นเห็นนะทำไงอ่ะ แหงนยังไงอ่ะ
ขอบูทขอบูทขอบูท
สวย
อ่า
บูพี่ป่ะมีป่ะ
เหลือคนเดียวเล่า
อุ้ยหาย
ภาพไม่ตรง
เก็บไป
เองอ่ะไม่ใช่อะไรหรอก
ดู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 
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวทำไม
แล้วกูเห็นแต่ตัวเองอ่ะดิ
โอ้ยน้องโทษ
เฉิด
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่
ตี
ลุงออกลุงออกลุงออกใจเย็น
แล้ว
ลุงใจเย็นโอ้โหไอ้เหี้ย
เฮ้ยเขาชุบเขาชุบ
สวย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเอ้ยมายืนให้เพื่อนบู๊หน่อย
เจสันทำได้ปะเนี่ย
รีเพื่อนก่อนได้นะ
เจสันไม้บ้าเจสันไม้บ้า
ชุบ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 
เขาเกิน
ดูด้วยดูด้วยเขาเกิดอ่ะ
เอ้ย
ดูดิดูตัววิ่งมาหน่อย ยังไงเราก็ต้องได้กล่องนี้อ่ะเพราะเราต้องเอาไปซื้อเพน
เฮ้ยอันนี้หายแค่นี้แล้วกล่องเนี้ยไม่มีตังค์แล้วไอ้เหี้ย
กล่องนี้ขายทั้งหมดนะ
เจสันไม้บ้าบ้า
ยืนแล้วน่ะยืนแล้วยืนแล้วยืนแล้ว
เออดีดีดีทำดี
เขาบอกว่า
นู่นนู่นนู่น
แค่เหล็กก็หมดเวลาแล้ว
ได้ยินเสียงพวกมึงนี่เล่นไม่ได้เลย
หมดสักที
กลับบ้านใหม่
ยังไม่หมดยังไม่หมด
นี่นี่
บ้านใหม่สู้
เอ้าทำไม
เออหมดจริง
นี่เพียวตึงไหม
หมดยังไม่หมด
ยังเหรอจริงเหรอ
ยังไม่หมดหรอ
ตกใจไม่เหลือแล้วนะ
พี่เหลือสามป่องให้ตายเถอะ
เพนหมดตู้เอ้ยแต่วันนี้ก็เปิดแล้วนี่
กี่เปิดแล้วพี่
เต็มแล้วแต่ไม่เห็นได้ของเลยวะ
รอก่อน
อ้าว
ได้ปะ
เต็มแล้วเนี่ยไม่เห็นได้ของเลย
จริงเหรอ
ใช่คือแบบมันเต็มหลอดอยู่อย่างนั้น
เอฟ สองไว้ก็ได้มั้ง
ได้ละได้ละโอเคขายให้เทสองก้อน
เอาปล่อยไงอ่ะ
ใครซื้อบ้าง
ปล่อยไงอ่ะปล่อยไงอ่ะเหรอ
ขายให้เทสองก้อน
ผมนึกว่า
ไหนน้องพี่
ชุบสาว
ขายให้เทสองก้อน ไม่มีใครเอาเลยว่ะ
วี ซี ตอน airdrop ผมมันยังโหลดอยู่เลยอะ
ใช่หรอ
เออยังอยู่เหมือนกันเนี่ย
โคตรใจร้ายเลยขอเล่นหน่อยกันไม่ได้นานๆมาที
อันนี้เตี๋ยวลุกมาดิอยากเล่นเหรอ
ดีดีน้องอีดีน้องน้องอีดีน้องน้องน้องพี่เอดีน้อง
ขอบคุณค่ะ